อันนี้คือมันจะเป็นชายหาดส่วนตัวของโรงแรม ภูริมาศรีสอร์ทนะทุกคน อันนี้คือถ่ายบรรยากาศริมทะเล บรรยากาศที่เออเนี่ยมานั่งตรงเนี้ย ก็จะมีตรงที่นั่งเล่น ชมวิวทิวทัศน์ทะเลยามเย็นๆ หรือตอนเช้าหรือตอน sunset ตอนพระอาทิตย์ตกดิน ก็คือบรรยากาศเขาดีมาก โรงแรมที่นี่ ลุงชอบมากค่ะทุกคน อืม พี่ก็ชอบ อันนี้คือชายหาดส่วนตัวของโรงแรม ภูริมารีสอร์ทแอนด์สปานะทุกคน นี่คือบรรยากาศ เออเขาก็จะมีมุมน่ารักน่ารัก ให้คนมา นั่งถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ อืม ก็เลยอยากมาถ่ายบรรยากาศให้ดู เขาจะมีแบบหลายมุมมาก อันนั้นเป็นมุมร้านอาหารฝั่งนู้นที่พี่ถ่ายอยู่เนี่ย จะเป็นร้านอาหารตอนเช้าก็ติดกับสระว่ายน้ำ ตรงเนี้ยที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นสระว่ายน้ำ ตรงเนี้ยก็คือ ก็คือด้านหลังของโรงแรมนะทุกคน เออ ด้านหลังก็จะมีซีวิวทะเล ถ่ายให้ดูบรรยากาศ คือบรรยากาศดีงามมากทุกคน ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวมาพักคือโรงแรม ตอนเนี้ย โรงแรมช่วงโควิดราคาดีมากทุกคน คือบรรยากาศดีงาม พี่ชอบโรงแรมเนี้ยมีต้นไม้ใหญ่เยอะมาก นี่ก็คือบรรยากาศวิว ติดทะเล เนี่ยคือวิวทะเลก็จะมี ต้นสน คือบรรยากาศร่มรื่น บรรยากาศสวยงาม ตรงนั้นก็จะเป็นอีกโรงแรมหนึ่ง แต่ละโรงแรมก็จะมีชายหาดส่วนตัวของเขา ก็จะมีเขตแดน อันนี้ก็จะเป็นเขตชายหาดของโรงแรม ภูริมาศรีสอร์ทแอนด์สปา จะเป็นเขตหาดส่วนตัวติดชายทะเล พี่ชอบโต๊ะสีเขียวเนี้ยน่ารักดี มันเป็นโต๊ะไม้นะทุกคน แต่มันดูน่ารักอะ แล้วก็เป็นบรรยากาศด้านหลังโรงแรม แล้วเนี่ยชอบตรงเนี้ยมุมเนี้ยน่ารักเนาะ เออ ดูสิ เด็กน้อยนั่งอ่านหนังสือน่ะ อืม น่ารัก ตะมุตะมิ เออ <laughs> ดูสิ กามเทพน้อยเป่าขลุ่ย นึกว่าพระอภัยมณี อันนี้คือบรรยากาศด้านหลังโรงแรมนะทุกคน พี่ชอบมากก็เลยเออมาถ่าย ดู เนี่ย มีต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ต้นเนี้ยคือสวยงามอ่ะทุกคน แต่ว่าเวลาลมมาแรงๆอ่ะ คือใบไม้มันจะพัดลงไปในสระ มันก็จะ มันก็จะแบบว่า ทำความสะอาด เหนื่อยสำหรับ คนทำความสะอาดสระน้ำอ่ะนะ แต่ว่ามันจะพัดไปทางเดียวมันก็ทำง่ายอยู่ อันเนี้ยมันมีต้นไม้ใหญ่เยอะพี่ชอบโรงแรมเนี้ยดูร่มรื่นน่ะ มีต้นไม้ใหญ่เยอะมาก อืม นี่คือด้านหลังนะคะทุกคน เป็นบรรยากาศซีวิวติดทะเล บรรยากาศดีงามมาก นี่คือวิวสามร้อยหกสิบองศา คือมันดูดีอ่ะ มันดูสวยงามอ่ะ พี่ชอบก็เลย เออ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอถ่ายบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆ ให้ทุกๆคนดูดีกว่า เผื่อใครเขาอยากมาเที่ยวเนาะ เราเจอโรงแรมที่บรรยากาศดีต่อใจอย่างเงี้ย เราก็อยาก เออ มันเราพักแล้วเราแฮปปี้มันดีต่อใจ เราก็อยากให้เพื่อนๆที่กำลังแบบว่า เออ เผื่อจะมาพัก จะได้มีหลายๆช้อยหลายๆทางเลือก เนาะ ตัวเองเพื่อนๆสวยงามมากดูสิ บรรยากาศดีต่อใจอ่ะ เออ ก็เลยมาเก็บบรรยากาศด้านหลังโรงแรมที่เอ่อจะเป็นซีวิวทะเล เนี่ยจะเป็น เอ่อวิวทะเลบ้านฉางจังหวัดระยองนะทุกคน โรงแรมภูริมาศรีสอร์ทแอนด์สปา วิวแบบ วิวดีงามอ่ะ สวยงามมาก ชอบมาก ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูบรรยากาศทั้งด้านหน้าด้านหลังเออ